นี่ครับผม นี่คือทีมที่ผมจัดมาชื่อทีมรอเขาจุติเป็นทีมญี่ปุ่นฟ้าซึ่งผมค่อนข้างชื่นชอบทุกคนก็รู้อยู่แล้วผมอยากได้มิสกิจุนยงงะอะไรเงี้ยซึ่ง ไอ ดี นี้มันมีเนี่ยครับผม ไอ ดี นี้มันมีครับรอเขาจุติเขาไหนเดี๋ยวรู้
จำหน่ายโค้ดเกมของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ
เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาจะมาไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาจะมาผมจำได้ว่าบอลมันสามสิบเอ็ด สามสิบสองเลยนะแต่ว่าแต่ว่าผมไม่อยากโม้นะครับผมบอลมันสามสิบกว่าอันนี้มันไม่ครบหกคนตอนนี้มาสิบสองใช่ไหมอ่ะ สิบสองจุดห้า สิบสองตรงนี้สาม สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าจุดห้ากูนับเงี้ยแหละไอสัตว์สิบห้า สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปดตรงนี้สิบเก้า ยี่สิบเป็นยี่สิบตรงนี้ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามโอเค แล้วก็ตรงนี้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกโอเคตรงนี้ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดโอเค ยี่สิบแปดบวกไอ้เขาอีก สามเปอร์เซ็นต์ จะเป็น สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ วู้บอล สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ่อก่อนที่เราจะไปเปิดกันนะครับผม ใครเปิดไปแล้วยกมือขึ้นผลประกอบการเป็นยังไงบ้างแชร์หน่อยเดี๋ยวผมจะเพื่อกระตุ้นขวัญกำลังใจใช่เลยว่าเพื่อกระตุ้นขวัญกำลังใจผลประกอบการเป็นยังไงบ้างผมกดไปแปด multi หก เอส เอส อาร์ rate นอกขยะเปียกแตกสลายครับพี่นอก rate สองร้อยห้าสิบหน้าตู้หนึ่งเจ๊งครับสี่ร้อยบอลสามโลได้ครับโชคดีสามร้อยบอลไม่ได้ครับ หนึ่งพันสองร้อยดีมบอลไม่ออกหน้าตู้ครับว้าวลูกค้าผมที่ซื้อยุ่นฟ้าไปยับมาทุกคนวายห้าร้อยไม่ได้อะไรเลยวาย โอ้โห ฟังแล้วค่อนข้างใจชื้นนะครับผมสองร้อยบอล สองพันห้าร้อย ใช่ไหมแพงเกินฮะอะไรนะนี่คุณยังเติมเกมกับตันซึบาสะดรีมทีมสองร้อยบอล สองพันห้าร้อย กันเนี่ยอยู่ตรงนั้นก่อนผมขอแนะนำนี่เลยรับเติมเกมมือถือจากร้าน I Am SHOP คุ้มง่ายสะดวกเร็วปลอดภัย No Refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณเติมกับร้านนี้นะครับผม Dream Ball สองร้อย Dream Ball คุณได้ในราคา สองพัน บาทเท่านั้นนะผมจากราคาปกติ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า Dream Ball สองพันห้าร้อย บาทตอนนี้คุณเติมกับร้านนี้สองร้อย Dream Ball สองร้อย Dream Ball ย้ำอีกที สองพัน บาทได้ Dream Ball เยอะขึ้นประหยัดมากขึ้นใครอยากซื้อ Dream Ball ปลอดภัยนะครับอันนี้ปลอดภัยผมคุยมาแล้วบอกถ้าพี่บอกปลอดภัยไหมเนี่ยถ้ามาขายมาให้ผมสปอนเซอร์ให้เนี่ยไม่ปลอดภัยผมไม่เอานะอะไรอย่างเงี้ยก็ปลอดภัยครับผมขอรับประกันรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมกดเข้าไปได้เลยนะฮะ Facebook I Am SHOP นะครับผม ตามนี้เลยครับตามนี้เลยครับโอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากไปรับชมตัวอย่างมันมากันเลย
ザ・カルツカットだよ。
เอ้ย เฮลมันข่าว กับตัวกากๆอีกมากมาย <laughs> ถ้าไม่ตายหลักเลเวลห้าบอกทำไมถ้าไม่ตายหลักเลเวลห้าโอเคกาชาใหม่ Dream Collection ตู้สุดโหดกับตัวสุดเทพนะครับ Dream Collection ซึ่งจะออกมาทุกๆกลางเดือนใช่ไหมเดือนที่แล้วมันเป็นเอ่อโบแบงกับไอไอ เจ เจ โอ ชาร์กอะไรเงี้ยเดือนนี้มีตัวเดียวคือคราวนะฮะไอ้คราวนี้ในการ์ตูนเด่นมากเลยนะเป็นเพื่อนสนิทกับวากาบายาชินะครับผมแล้วก็เพื่อนรักกับเอ่อสไนเดอร์กับคราว Dream Collection สุดเทพนะครับผมมาพร้อมกับพลังสุดเทพอ่านทางชนะสถานะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอลสุดจะแรง สามเปอร์เซ็นต์ สโมสร สี่ คนลบสถานะศัตรู ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีบอลอันนี้นักฆ่า ดี เอ็ม นะครับผมสถานะ จี เค ฝ่ายเราบวกขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเจอกับ ดี เอ็ม ฝั่งตรงข้ามนะครับผมเอาไว้จัดการจริงๆก็คือเห็นเขาบอกว่าตัวนี้เอาไปยืนวากาวากาอุ่นใจแต่พูดตรงๆเลยนะตั้งแต่ผมใช้วากามาผมก็ไม่เคยเจอมิคาเอลยิงเข้าอยู่ดีอะดังนั้นก็คือวากาจะมีตัวนี้ไหมผมว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยแต่อาจจะใช้ท่ากากๆรับได้ปะส่วนตัวอื่นเควินสมิธตัวนี้ผมมีแล้ว มันเก่งนะครับตัวนี้มันเก่งมากนะครับผมซึ่งมันมันมันจะ combo กับไอ้คาวตัวตะเกียเพราะมัน combo เยอรมันสามคนอะไรเงี้ยแล้วก็อ่าเนี่ยญี่ปุ่นความไวสามคนเหมือนกันกับคาว แล้วก็มียุโรปพละกำลังสามคนนะครับผมซึ่งคาวมันเป็นสีแดงเป็นยุโรปเหมือนกันมันเอามา combo กันนะนะครับผมมีแล้วแต่ผมมีแล้วนะฮะมิสกิทาโร่อันนี้กากนะผมว่ากากนะครับอย่าเรียกมิสกิครับเรียกมิสกากนะครับผมตัวไร้สาระตัวโง่อะนะครับผมคาสเตฟานเลวินตัวนี้ก็ตัวโง่เหมือนกันแต่มีท่าไม้ตายเลวิลัชเนี่ยครับผมแต่ว่าตัวโง่ครับผมก็ไม่อยากจะด่ามันมากเดี๋ยวมันจะทำเหมือนเอสปาด้านะครับผมมึงออกมาเยอะเหลือเกินนะฮะเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าผู้พี่ฉลาดทุกตัวผมจะลองใช้ reverse เขาเรียกว่าอะไรนะไซแอนโทโลจีกับเคแลบนะครับผมแม่ผมอยากได้มากเลยครับผมสเตฟานเลวินขอเลวินขอมิสกิ ขอสองตัวนี้ข่าวผมไม่อยากได้ ไม่อยากได้เลย ไม่อยากได้ไม่เอาข่าวขอตัวนี้ กับตัวนี้นะครับผมอ่า โอเคโอเคโอเคไม่เคแลบอุ้ยมีของฟรีเปิดของฟรีก่อนฮะเช็คดวงเช็คดวงเช็คดวงหน่อยนะ โอ้โหของฟรี ไฟหลอก หลอกไฟหลอกนะฮะเคแลบแม่งชอบหลอกนะครับผมช่วงนี้มันใกล้เข้าสู่ช่วงฮาโลวีนแล้วก่อนที่จะเจอผีหลอกมาโดนเคแลบหลอกกันก่อน จะฮาโลวีนแล้วซ้อมตกใจ ซ้อมตกใจก่อน ซ้อมกลัวก่อน ลูกเดียวก็เสียวได้กดทุกวันวันละรอบเผื่อฟลุกเนี่ยครับผมซึ่งมันบางทีมันก็ออกนะ ผมเคยได้ประมาณ สามสี่ ตัวแล้วนะลูกเดียวก็เสียวได้นะก็เลยว่าบางทีแม่งก็ป๊อกเด้ง ออกก็โชคดีไปเผื่อมันออกไงครับผมแต่นานๆทีมันจะออกเนี่ย ไม่ออก มึงจะออกหรือไม่ออกมึงจะออกหรือไม่ออก มึงจะออกหรือไม่ออกโอ้ กูไม่ออกเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะฮะเราเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเรียกใช้พิธีกรรมเรียกบอลลุง นี่ครับผม เรียกบอลลุง อี เค อุ้ยมีไหมเนี่ยบอลลุงเนี่ย เฮ้ยอ๋อโอเคนี่พิธีกรรมเรียกบอลลุง เฮ้ยขอแบบนี้ ขอแบบนี้เนี่ยครับผม เออแต่ว่าอันนี้อันนี้อันนี้ซ้อมอันนี้ซ้อมโอ้ย เฮ้ยโอเคเฮ้ยเราเช็คดวงแล้วเจ้าแม่เจ้าแม่เคแลบนะครับผมให้หวยเรามาว่าวันนี้เราต้องได้ เอส อาร์ เกินสี่ตัวอย่างแน่นอน เราจะ test test ก่อน นะครับ อ่าผมมีทุนผมมีทุนห้าร้อยดีมบอลห้าร้อยดีมบอลที่จะเปิดแต่ถ้าเกิดว่ามันออกก่อนผมหมายถึงอ่าเลวินนะผมหมายถึงเลวิน <laughs> ผมหมายถึงเลวินกับมิสกิอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วถ้าเกิดว่าผมพอใจแล้วผมก็เออโอเคหยุด อะไรทำนองนี้โอเค ลุยกันเลยดีกว่านี่ครับผม อันแรกเอ้ยโอ rate ยังเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเราไม่ต้องกดเข้าไปดูนะครับมัน rate ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ ศูนย์จุดสี่สอง ต่อตัวนะครับผมดังนั้นนอก rate อาจจะออกมา บ้างแต่อย่าเยอะ มึงอย่าเยอะ อ่าอันแรกมีนกสองตัว ไฟยา อันแรกกริบนะครับผม multi แรก ห้าสิบบอลแรกเงียบนะฮะห้าสิบบอลที่สองกันเลยดีกว่า นะครับเคลับมา come on เบ มีแชนมีนกสี่ตัว ต้องมาแน่นอนครับเอเดดาครับมาแน่นอนครับ one two three โอเคมาแน่ครับข่าวครับเฮ้ยไม่ใช่ เลวินมิสกิ เลวินมิสกิ สองตัว มาหนึ่ง ดูนี่มันจะเป็นใครขอหน้าตู้ เอ้ยโอ เอ ผมไม่มีเหรอวะ เควิน เอ๊ะเฮ้ยทำไมมันขึ้นมันหนีวะผมไม่มีเหรอวะเฮ้ยเดี๋ยวกูเปิดผิดไอดีมั้ยเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวผมมี เฮ้ยร้อยตัวแต่ว่าได้ได้ได้เควินชมิดตัวที่เราไม่ได้เอ่ยถึง นี่ไงตัวนี้ไง อ๋อ มันมันตัวเดียวกันครับแต่ว่าชุดครับตัวแรกที่ผมได้มาเนี่ยมันเป็นชุดเยอรมัน นะครับผมนี่เป็นชุด exclusive ชุดทีมชาติส่วนอันนี้เป็นชุดเยอรมันธรรมดาโอ้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมมีสองสองเสื้อประมาณนั้นมันตัวเดียวกันนะผมก็เลยตกใจว่ากูมีแล้วไม่ใช่เหรอวะโอเคร้อยตัวหน้าตู้มาแล้วหนึ่งเป็นข่าวนะครับผม เฮ้ยไม่ใช่เป็นเควินเออ โอ้โห เฮีย ไฟยา มาตีที่สามก็ยังเงียบ เอาหน่อยดีแค่แล้วเอาหน่อย เอาหน่อยขอหน่อยนะ เร็วดิจบไว้หน้า I love you โอ้โหนกตัวเดียว โอ้โหตู้นรกไอ้เหี้ยเอ้ย นกสี่ตัว ห้ามัลติออกมาตัวเดียว สองร้อยห้าสิบแล้ว สามร้อย โอ้โห โอ้ ไม่ออกเลยครับไม่ออกเลยครับไม่ออกเลยครับ เอ็น เอส อาร์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เครับ โอ้ เครับสี่ร้อยออกตัวเดียวเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ป้าเอ้ยอะไรวะ นกสี่ห้าตัวมึงบินเหี้ยอะไรอ่ะมึงออกมาเดี๋ยวนี้เลย ไฟมาก่อน เอ้ย สี่ร้อยดีบอลแล้วยังไม่ออก สี่ร้อยห้าสิบแล้วเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ยห้าร้อยออกหนึ่งหมดแล้ว เปิดเปิดต่อต้องเปิดต่อดิ ยังไงต้องเปิดต่ออยู่แล้วไป ออกมาแล้ว มึงออกมาเลย ออกมันแถมมากูด้วยแถมมาด้วยมึงแถมมาด้วย เร็ว โหไม่แถมเลย เร็ว เออเออเออ เย้ จบ เนี่ยผมมาน้อยแต่มานะ เนี่ยผมเฮ้ยแต่ว่าแม่งมาน้อยจริงแต่แม่งออกสองตัวที่อยู่ตัวท็อปที่อยู่หน้าตู้อะมาน้อยแต่มานะ โอ้โห ห้าร้อยห้าสิบดีมบอลโอ้โห เย็ดเป็ด แสดงว่าจิตวิทยาได้ผล เนี่ยผมแต่เกือบเกือบแตกโอ้โหแม่งออกมาสองตัวหน้านะครับผมสองตัวหลังไม่ออกถือว่าได้อยู่นะออกน้อยแต่ว่ามันได้ตัวที่ต้องการมันดีกว่าแบบออกแบบเจ็ดแปดตัวแต่แบบว่าออกมาตัวซ้ำตัวที่ไม่ต้องการหรือตัวนอกเลทอะไรเงี้ยแบบนั้นผมไม่เอาด้วยอ่ะ โอเคเราได้ข่าวแล้วโอ้เยี่ยเยี่ยมาเลยดีกว่ารอข่าวจุติเนี่ยผม อ๋อ เฮ้ยต้องต้องมีเพียงเพลงหน่อยทาทา ทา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  ทาทาแล้วเราก็ไปอัปเกรดมันซะหน่อย อ๋อ สุดยอด ม เข้าเฮ้ยถือว่าใช้ได้นะครับผม เฮ้ยเกือบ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 ร้อนเกือบแตกแล้ว โอเคเลยนะครับผม happy ครับ happy ครับ happy แล้วตอนนี้ <laughs> ไอ้เหี้ยถ้าเกิดว่าเล่นเกมนี้นานๆไปกูไพโบล่าแดกแน่นอนแม่งเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายทำกูแบบ โอ้โห ตอนนี้ happy แล้วครับ happy แล้วดีใจนี่ครับผมดีใจดีใจ happy
เฮ้ยมึง มึงนั่นแหละดูเพลินเลยนะมึงไอสัตว์ มึงนี่มันแฟนพันธุ์แท้เลยนี่หว่าว่าแต่มึงอะกด follow หรือยังวะ เอางงอีกงงอีกนี่ไงปุ่มตรงเนี้ยมันเป็นรูปหัวใจหรือยังกดสิให้ติดตามไงจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและเมื่อเองกดติดตามเมื่อไหร่ทุกๆครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเองจะได้รู้ก่อนใครยังไงเหรอวะยังไม่มี ไอ ดี TWITCH ใช่ไหมก็ไปสมัครสิว่าจะรออะไรมันง่ายนิดเดียวไปแล้วเว้ย